เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาสร้างแคมเปญแบบ Pin to Share กันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราไปที่เมนูจัดการ MyPinmall ก่อนนะครับทางด้านซ้ายเนาะอ่ะแล้วเลือก Pin to Share นะครับ ให้เราเลือกที่มุมบนขวานะครับ ที่เขียนว่าสร้างแคมเปญนะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยอ่าหลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกสินค้าที่เราต้องการที่จะเข้าร่วม Pin to Share นั่นเองนะครับ สมมุติผมเลือกสินค้านี้นะครับผ้าพันคออ่างศิลาที่มีอยู่ เก้าสิบแปด ชิ้นอันนี้นะครับ ผมก็กดติ๊กถูกนะครับ อ่า แล้วเราก็ระบุจำนวนตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนฟังดีๆนะครับ สินค้าผมมี เก้าสิบแปด ชิ้นใช่ไหมครับ มี เก้าสิบแปด ก็ใส่ เก้าสิบแปด มี ร้อย ก็ใส่ ร้อย มีพันก็ใส่พัน แบบนี้คือ Pin to Share ล้วนๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ไม่เต็มนะครับ ใส่เท่าไหร่ก็ได้ที่น้อยกว่าจำนวนในคลังนะครับ แบบนั้นจะเป็น Pin to Share แบบ Hybrid นั่นเองเนาะ อ่า ไม่งงกันนะครับ แล้วก็เราดูข้างบนนะครับ ก่อนที่เราจะไปที่อื่นเนาะ ก็คือชื่อแคมเปญนะครับ เราก็ตั้งชื่อแคมเปญของเราได้เลยนะครับ จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ให้เราจำได้เนาะ อาจจะเป็น Pin to Share ครั้งที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กำหนดวันเวลาของการเริ่มแคมเปญนะครับ ว่าเราจะตั้งวันเวลาเป็นเริ่มเนี่ย เริ่มวันไหน สิ้นสุดวันไหน เวลาไหน อะไรแบบนี้เนาะ อ่า ก็กดคลิกเข้าไปได้เลยครับ ผมจะเลือกเป็นวันที่ สิบหก นะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ประมาณนี้เนาะ เราก็เลือกเวลานะครับ ให้เหมาะสมกับแคมเปญที่เราต้องการได้เลยนะครับ ทุกคนตรงนี้เนาะ ใครอยากจัด สาม วัน สอง วัน หนึ่ง วันอะไรแบบนี้นะครับ ตามใจเราได้เลยนะครับ อ่า ผมก็จะเลือกเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วกดยืนยันครับ อ่า ของผมก็จะเป็นวันที่ สิบหก นะครับ ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ทุกคน อ่า เป็นประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเนาะ แล้วมาดูตรงที่เงื่อนไขการซื้อนะครับ เงื่อนไขนะครับจะมีอยู่ สาม แบบด้วยกัน หนึ่ง เลยคือลูกค้านะครับ สามารถซื้อสินค้าได้เพียง หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง คำสั่งซื้อต่อ หนึ่ง คน แล้วก็ต่อ หนึ่ง กลุ่มด้วยนั่นเองนะครับ สมมุติว่าผมเป็นลูกค้านะครับ ผมก็สามารถซื้อสินค้านะครับ ชิ้นนี้เนาะ ได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อ หนึ่ง ครั้งเนาะ แล้วก็ไม่สามารถกลับมาร่วมกลุ่มเดิมที่เป็นกลุ่ม Pin to Share อันเดิมที่เคยเข้าร่วมแล้วได้นั่นเองนะครับ ถ้าจะซื้อใหม่เนี่ยก็ต้องไปหาร่วมกลุ่มใหม่หรือว่ากลุ่มอื่นๆนะทุกคน แล้วก็เงื่อนไขที่สองนะครับ ก็คือลูกค้าสามารถซื้อได้หนึ่งชิ้นเหมือนกัน แต่อันนี้นะครับไม่จำกัดจำนวนคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนการเข้าร่วมกลุ่มด้วยนะครับ ก็คือผมนะครับสามารถซื้อสินค้าแล้วนะครับ กลับมาซื้อกลุ่มเดิมก็ได้นะครับ แต่ว่าทุกๆครั้งในการซื้อหรือว่าทุกๆครั้งในการชำระเงินในหนึ่งออเดอร์นะครับ สามารถซื้อได้เพียงแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ เหมือนกับอันบนเลยนะครับ เพียงแค่เรานะครับสามารถกลับมาซื้อได้เนาะในกลุ่มเดิมนะครับ ไม่ต้องไปหากลุ่มใหม่เนาะ แล้วก็อันที่สามนะครับ อันสุดท้ายคือไม่จำกัดเลยนะครับ ก็คือลูกค้าคนเดิมนะครับ สามารถซื้อสินค้ากี่ชิ้นก็ได้นะครับ ในหนึ่งคำสั่งซื้อนะครับ โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งในการซื้อนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนการเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ก็คือจะซื้อกลุ่มเดิมก็ได้ แล้วก็จะซื้อกี่ชิ้นก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเราหรือว่าเงื่อนไขของร้านค้าเลยนะครับ ว่าต้องการจัดแคมเปญโดยมีเงื่อนไขแบบไหนนะครับ ทุกคน แล้วแต่วัตถุประสงค์ของเราเลยนั่นเองเนาะ อ่า เป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาระบุจำนวนคนต่อหนึ่งกลุ่มนะครับ ว่าต้องการเท่าไหร่นะครับ อาจจะตั้งเป็น ห้า คนต่อ หนึ่ง กลุ่มก็ได้เช่นเดียวกันเนาะอาจจะเป็น หนึ่ง กลุ่มแบบ เก้าสิบแปด คนเลยก็ได้นะครับ ตามจำนวนสินค้าเราเลยก็ได้นะครับ หรือแบบ ร้อย คนก็ได้เนาะแต่ว่าห้ามเกินจำนวนสินค้านะครับ เพราะว่าสินค้าไม่พออ่าประมาณนั้นเนาะ หรือจะตั้งแค่คนเดียวก็ได้นะครับ นี่ผมจะตั้งแค่คนเดียวก็ได้เนาะแล้วก็ระบุราคานะครับ ตอนนี้ราคาเต็มของผมคือ สิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดแคมเปญให้เหลือสัก ห้า บาทแล้วกันเนาะอ่าประมาณนี้นะครับ เราจะเพิ่มกลุ่มก็ได้นะครับเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็น สี่ คนก็ได้นะครับ แต่ สี่ คนเนี่ยอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับ อาจจะเป็น สาม บาทอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเงื่อนไขคนเนี่ยมันเยอะกว่า อ่า ประมาณนั้นนะ เมื่อเราตั้งค่าทุกอย่างตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน ให้เรากดบันทึกได้เลยนะครับ อ่า สร้างแคมเปญสำเร็จแล้วนะครับ แล้วกดรับทราบเลย อ่า แค่นี้นะครับ แคมเปญนะครับ ก็ได้ทำการสร้างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อถึงเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ ตามที่เรากำหนดไว้นะครับ แคมเปญก็จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ จะรันขึ้นไปบนแอปของ MyPinmall ให้เราดูเลยนั่นเองเนาะ เราก็สามารถกดดูผลลัพธ์แคมเปญได้ตรงนี้นะครับ นี่ว่ามีคนเข้าร่วมกลุ่มกี่คนแล้วนะครับ หรือว่าสถานะแคมเปญเนี่ยเป็นแบบไหนเนาะ อาจจะดูรายละเอียดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่รายละเอียด อ่า ตรงรายละเอียดนะครับ ก็จะมีบอกเกี่ยวกับแคมเปญที่เราตั้งค่าไปเมื่อกี้เนาะ เราก็สามารถยกเลิกแคมเปญหรือว่าแก้ไขข้อมูลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยกดแก้ไขก็จะเข้ามาหน้าที่เราตั้งค่าเมื่อกี้เลยเนาะ อ่า เป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมรอให้แคมเปญทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูเนาะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ทุกคน เราลองกดสร้างแคมเปญดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่า ปึ๊บ ทุกคนจะเห็นนะครับว่าสินค้าที่ผมได้สร้างไปเมื่อกี้นะครับ มันหายไปจากหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือสินค้าเดิมนะครับ ที่เราจัดแคมเปญอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วแคมเปญมันยังไม่จบเนาะ เราไม่สามารถสร้างได้ซ้ำนั่นเองเนาะ ก็คือถ้าเราจะจัดแคมเปญอีกเนี่ย เราก็ต้องไปจัดกับสินค้าอื่นประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปรอดูนะครับว่าสินค้านี้นะครับเริ่มหรือยังเนาะ อ่า ทุกคนดูตรงแถบข้างบนนี้นะครับ มันมีสถานะขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ ทั้งหมดยังไม่เริ่มกำลังดำเนินการ รอตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วก็ยกเลิกนะครับ ตอนนี้นะครับถึงเวลาที่แคมเปญของผมได้ทำงานแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ที่กำลังดำเนินการแบบนี้นะครับ นี่ดูตรงสถานะแคมเปญนะครับกำลังดำเนินการเห็นไหม เรากดเข้าไปดูข้างในนะครับ นี่ผลลัพธ์แคมเปญนะครับ มันจะขึ้นนะครับว่าในแคมเปญนี้นะครับ เรามีกลุ่มกี่กลุ่มนะครับ ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้เนาะ แล้วก็จำนวนแต่ละกลุ่มนะครับ มีคนเข้าร่วมหรือยังนะครับ นี่ อันนี้ก็ยังไม่มีผู้เข้าร่วมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดในแอปของ MyPinmall นะครับ มันจะขึ้นแบบไหนนะครับ ทุกคน อ่า ใน MyPinmall นะครับ ก็จะอยู่หน้าแรกแบบนี้เลยนะครับ นี่ Pin to Share นะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับ ก็จะมีขึ้นนะครับจำนวนคนที่เข้าร่วมนะครับ ของผมก็จะเป็น ศูนย์ทับสี่ นะครับ ก็คือยังไม่มีผู้เข้าร่วมนั่นเองนะครับ แล้วก็เวลานับถอยหลังอยู่นั่นเองนะครับ ผมสามารถกดเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับ ตรงสีน้ำเงินตรงนี้เนาะ ก็คือกดเข้าร่วมกลุ่มนี้นะครับ ก็คือกลุ่มที่ถูกที่สุดนะครับ ก็คือ สี่ คน สาม บาทนั่นเองนะครับ หรือเราจะกดตรงคำว่ากลุ่มทางด้านซ้ายนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเลือกกลุ่มทั้งหมดที่แคมเปญนี้มีนะครับ เนี่ยผมก็จะสามารถเลือกกลุ่มที่อยู่คนเดียวได้นะครับ แล้วกดเข้าร่วมเลยเนาะ อ่ะ กดยืนยันครับ อ่าเห็นไหมครับ ผมก็จะต้องทำการซื้อแล้วก็ชำระเงินก่อนนั่นเองนะครับ ถึงจะเข้าร่วมกลุ่มนี้ได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีคำว่าชวนเพื่อนด้วยนะครับ เราสามารถกดชวนเพื่อนนะครับ เพื่อแชร์ลิงก์นะครับ อาจจะเป็นคัดลอกลิงก์หรือแชร์ทางเฟซแชร์ทางไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ก็คือชวนเพื่อนนะครับ เข้ามาร่วมแคมเปญ Pin to Share กับเราให้มันครบจำนวนคนนั่นเองนะครับ อ่า เราดูที่หน้าแรกนะครับ นี่ตอนแรกมันเป็นรูปปักหมุดใช่ไหมครับ มุมบนขวาเนาะ ถ้าผมกดตรงรูปหมุดนะครับปึ๊บ แล้วกดคัดลอกลิงก์นะครับ หรือกดแชร์อันไหนก็ได้นะครับ นี่ มันจะกลายเป็นรูปปักหมุดนะครับ แล้วก็ลูกศรชี้ออกไปเนาะ เราก็สามารถนำลิงก์นี้นะครับ ที่เราคัดลอกไปส่งให้เพื่อนเราได้เลยนะครับ แคมเปญนี้นะครับจะอยู่ในตะกร้าของเรานะครับ นี่มุมบนขวาเนาะ ก็คือแคมเปญ Pin to Share นั่นเองนะครับ สามารถเลือกดูได้เนาะ เนี่ย Pin to Share นะครับ อันนี้คืออยู่ในตะกร้าเฉยๆนะครับ เรายังไม่เข้าร่วมเนาะ มันก็เลยอยู่ในนี้เนาะทุกคน อ่า เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดซื้อในมือถือให้ทุกคนดูนะครับ ว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อในแอปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะกดเข้าร่วมกลุ่มที่มันอยู่แค่คนเดียวก่อนนะครับ ให้ทุกคนดูว่าถ้าเกิดซื้อสำเร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อืม ก็เลือกเป็นสแกนผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ นี่ แล้วกดสั่งซื้อสินค้าครับ แล้วก็ชำระเงินทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ทุกคน อ่า ตอนนี้ผมก็ได้ทำการชำระเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมไปกดเลือกซื้อสินค้าต่อนะครับ แล้วกดไปดูแคมเปญเมื่อกี้นะครับ Pin to Share เนาะ แล้วกดตรงคำว่ากลุ่มครับ อ่า ทุกคนจะเห็นนะครับว่ากลุ่มล่างนะครับที่ผมได้เข้าร่วมนะครับ มันขึ้นว่ากลุ่มเต็มแล้วนะครับ ก็คือกลุ่มนี้เนี่ยสำเร็จไปแล้วนั่นเองนะครับ ทุกคนนี่ เดี๋ยวเรามาดูในด้านของร้านค้านะครับ นี่ตอนแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะ refresh ก่อนหนึ่งทีเนาะ อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นว่ากลุ่มสำเร็จไปแล้ว หนึ่งทับสอง กลุ่มนะครับ เห็นไหมเอ่ย เราสามารถกดดูผลลัพธ์แคมเปญได้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ กลุ่มที่ผมได้ทำไปเมื่อกี้นะครับ หนึ่งทับหนึ่ง คน ห้า บาทสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับ แต่คำสั่งซื้อนะครับ จะยังไม่ถูกย้ายไปที่คำสั่งซื้อรอดำเนินการนะครับ เพราะว่าแคมเปญมันยังไม่จบนะครับ แล้วก็แคมเปญล่างเนี่ยยังมีคนเข้าร่วมไม่ครบนั่นเองเนาะ เดี๋ยวผมจะลองสร้างอีกแคมเปญหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนดูว่าถ้าเกิดแคมเปญมันจบแล้วเนี่ย มันจะขึ้นแบบไหนนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นว่าสถานะแคมเปญนะครับสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับ นี่เสร็จสิ้นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ กดดูตรงผลลัพธ์แคมเปญได้เหมือนเดิมเนาะ อ่า ก็จะขึ้นว่า หนึ่ง กลุ่มเมื่อกี้นะครับ หนึ่ง คนนี่ ห้า บาทสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับ นี่สถานะแคมเปญก็คือเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับ มันก็จะขึ้นจำนวนข้อมูลของสินค้านะครับ ว่าขายไปแล้วเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ อ่า กดกากบาทครับ แล้วเราไปดูที่เสร็จสิ้นนะครับ นี่มันขึ้นแบบนี้เลยนะครับ และให้เรานะครับกดดูที่จัดการออเดอร์ตรงนี้นะครับ และเลือกคำสั่งซื้อรอดำเนินการครับ และไปที่ MyPinmall ครับ ข้างบนขวาเนาะ อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตุ๊กตาฮิปโปของผมนะครับ ก็จะถูกย้ายมายังของคำสั่งซื้อรอดำเนินการโดยอัตโนมัตินะครับ นี่อันนี้เลยนะครับ ผมสามารถกดติ๊กถูกนะครับ และยืนยันรายการนะครับ นี่ กดยืนยันครับ และไปดูที่คำสั่งซื้อสำเร็จนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาอันบนสุดแบบนี้เลยนะครับ ผมสามารถกดสร้างเลขพัสดุพิมพ์ใบลาเบล แล้วก็เรียกรถเข้ารับต่างๆ ได้เหมือนกับที่ผมเคยสอนไปในคลิปก่อนๆเลยนะครับ ตามกระบวนการที่เราเคยทำใน MyOrder เลย หรือว่าตามแบบที่เราเคยขายใน MyPinmall ของสินค้าปกติเลยนั่นเองนะครับ โฟลจะเหมือนกันทุกอย่างเลยเนาะ เพียงแค่ให้มันนะครับ แคมเปญสำเร็จนะครับ มันจะย้ายไปให้เราอัตโนมัติเนาะ อ่า เป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของลูกค้านะครับ ก็จะเห็นเป็นรอจัดส่งแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ทุกคน อ่า แล้วก็ในส่วนของคำสั่งซื้อเมื่อกี้นะครับ ที่ผมได้บอกไปนะครับ เราสามารถกดดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าสินค้านั้นนะครับมาจากไหนเนาะ เนี่ยผมย้ายมาที่คำสั่งซื้อสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ ที่ผมกดเข้ามาเนาะ และเลือกแคมเปญเมื่อกี้นะครับนี่ มันจะบอกนะครับว่าออเดอร์นี้นะครับมาจาก Pin to Share นะครับ นี่มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยมาจาก MyPinmall ชื่อร้านอะไรนะครับ จ่ายแบบไหนแล้วก็เป็นแคมเปญแบบไหนเนาะนี่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการจัดการหรือว่าสร้างแคมเปญแบบ Pin to Share ของ MyPinmall ผ่านระบบ MyOrder นะครับ ถ้าเกิดใครนะครับที่ไม่เข้าใจหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนหรือต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อสอบถามกับแอดมินของ MyOrder ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ